สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆที่ปลูกมันสำปะหลังทุกท่านนะครับ วันนี้ผมขึ้นมาตัดต้นพันธุ์มันสำปะหลังนะครับ ตัดมันสำปะหลังพันธุ์พิรุณสองส่งให้ลูกค้าครับเนี่ยครับ ต้นพันธุ์จะพอดีปลูกนะครับ รอบนี้ต้นไม่ใหญ่มากครับเนี่ยกล่องหนึ่งเจ็ดกิโลจะได้เยอะครับ ได้สักประมาณร้อยท่อนขึ้นนะครับ ตัดยาวท่อนละยี่สิบเซนติเมตรครับเนี่ยครับท่อนพันธุ์ก็แก่ครับเก้าเดือนกว่าจะสิบเดือนครับเนี่ย พอดีปลูกครับเนี่ย กำลังพอดีปลูกครับ สั่งมาได้นะครับ ต้นพันธุ์มันสำปะหลังสำหรับใครหาอยู่หรือว่าอยากเอาไปทดลองครับ มีเกษตรศาสตร์แปดสิบระยองสิบห้าพิรุณสองครับ กล่องสองร้อยห้าสิบรวมค่าส่งเก็บเงินปลายทางครับ กล่องหนึ่งก็เจ็ดกิโลกรัมครับ ถ้าเป็นเกษตรศาสตร์แปดสิบกับพิรุณสองนี่น่าจะร้อยท่อนขึ้นอยู่ครับ แต่ตัวระยองสิบห้าท่อนค่อนข้างใหญ่กว่าจะประมาณสักแปดสิบครับแปดสิบท่อนนี่นะครับแปดสิบตัดยาวท่อนละยี่สิบเซนติเมตรนะครับ ครับ พวงเพชรก็ยังพอมีนะครับ พวงเพชรหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับ กล่องหนึ่งรวมค่าส่งเก็บเงินปลายทางครับ ครับ อันนี้รอบนี้ก็พิรุณพิรุณสองกับระยองสิบห้าต้นไม่ใหญ่มากนะครับ สำหรับใครอยากดูลักษณะต้นพันธุ์อะไรก็เลื่อนดูนะครับ เลื่อนดู วิดีโอที่ผ่านมาคลิปที่ผ่านมาครับ ทาง YouTube ก็ต้นพันธุ์มันสำปะหลัง Channel ครับ TikTok ครับ แอทพีรพลหนึ่งเจ็ดเจ็ดครับภาษาอังกฤษ สนใจก็โทรสอบถามนะครับ ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด หนึ่ง สอง สอง เก้า สาม สาม ครับ แจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรผู้รับครับ จัดส่งทุกวันนะครับพัสดุ สำหรับท่านที่สนใจครับ จะแอดไลน์จะทักข้อความ Facebook ครับพีรพล เว้นวรรคเกาเกี้ยงครับภาษาอังกฤษนะครับ P W E R A P O L เว้นวรรคครับ K A O K L E หนึ่ง K L E เอ้ยขอโทษครับ อ่าเกาเกี้ยงครับ K A O K L E I N G ครับพีรพลเกาเกี้ยงครับ Facebook ครับ ไลน์ก็ พีรพลหนึ่งเจ็ดเจ็ดครับ ถ้าไม่สะดวกก็ลำบากก็โทรดีกว่าครับ ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด หนึ่ง สอง สอง เก้า สาม สาม ครับ โทรมาแจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรผู้รับครับจำนวนพัสดุที่ต้องการ รับครับต้นพันธุ์ อยากได้พันธุ์ไหนก็โทรมาแจ้งสอบถามกันได้ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามที่สั่งซื้อเข้ามานะครับ เดี๋ยวจะทยอยจัดส่งให้ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
มา มาก่อนนะ มา เลย มา